ตอนที่ สิบ ของการผลิตเรือสำเภาเจิ้งเหอ ซึ่งจะพาไปชมวิธีทำช่องหน้าต่างของเรือจำลองลำนี้ สวัสดีครับ ผมชเวงโล่เจริญสุขเกษมหรือในแบรนด์ของ Chaweng Shipmodel เพื่อไม่ให้เสียเวลาไปชมเนื้อหาขั้นตอนของการผลิตกันเลย และอย่าเพิ่งปิดคลิปไปไหน เพราะช่วงท้ายคลิปจะมีรูปแบบเรือสวยๆ ที่มีความอลังการมาให้ชมกัน คลิปถัดไปมาติดตามชมขั้นตอนของการติดเปลือกไม้เรือทั้งลำของเรือจำลองลำนี้ มาถึงช่วงท้ายคลิปกันแล้วนะครับ ขอแนะนำรูปแบบเรือสวยๆ ที่มีความยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง ที่เป็นเรือจากทุกประเทศทั่วโลก โดยการคัดสรรนำแบบเรือที่มีชื่อเสียงมีเกียรติประวัติ ที่ดีที่สุดของแต่ละประเทศ มามอบให้กับท่านผู้ชมที่ชื่นชอบงานเรือโบราณ โดยทาง Chaweng Ship Model มีรูปแบบเรือที่สุดอลังการกว่า หนึ่งร้อย รูปแบบเรือ ที่ทางทีมงานของ Chaweng Ship Model สามารถผลิตตามต้นแบบด้วยความละเอียดปราณีตถูกต้องได้สัดส่วน เสมือนเรือจริงๆทุกประการ โดยการควบคุมดูแลการผลิตจากครูช่างอย่าง Chaweng Ship Model ทุกขั้นตอน หากท่านผู้ชมสนใจในงานเรือโบราณ สามารถติดต่อได้ตามเบอร์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หนึ่ง สอง เก้า ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะครับ ฝากทุกท่านช่วยกดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่อง Chaweng Ship Model ด้วยนะครับ เพื่อเป็นพลังกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อๆไป ขอบคุณมากครับ